สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำแขนเสื้อกันนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวระบายปลายแขน ดูกลุยกลายนิดหนึ่งค่ะ ใช้กับเสื้อได้หลายชนิดค่ะ ให้เราเตรียมกระดาษสร้างแบบมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เผื่อใครที่สนใจ มองหาแขนเสื้อ สักแบบ ก็แบบนี้ก็น่าสนใจดีค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นออกมานะคะ แล้วก็กำหนดความยาวตามต้องการค่ะ ดิฉันจะกำหนดความยาวที่ 35 นะคะ จากหัวแขนวัดมา 35 เซนติเมตรค่ะ ตีเส้น แล้วก็วัดไว้ว่าปลายแขนเท่าไหร่ ถ้า 25 เดี๋ยวเราจะไปทำ ก้นหอยกันนะคะ ก็ใช้ความยาวของก้นหอย 10 ถึง 15 แล้วแต่ความยาวของแต่ละคนนะคะ แขนแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็จะเป็นแขนกลุยกลายปลายแขนแบบนี้ค่ะ ให้เราตัดแพทเทิร์นออกมาก่อนนะคะ เมื่อตัดได้แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็วัดในส่วนนี้ค่ะ ถ้าได้ 25 เซนก็เดี๋ยวไปทำก้นหอยกัน ก้นหอยดิฉันเคยสาธิตไปคลิป ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เนี่ยก็คือเป็นก้นหอย แต่วันนี้เราจะใช้ ลักษณะของก้นหอยที่เท่ากันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ให้เราทำเส้น ศูนย์กลางก่อนนะคะ ก็สักประมาณเส้นรอบวงก็8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเป็นเส้นกึ่งกลางค่ะ แล้วให้เราวัดออกมาจาก วงกลมนะคะ ดิฉันจะกำหนดที่ 13 เซนติเมตร ถ้า 13 เซนติเมตรก็ 13 เซนติเมตร โดยรอบนะคะ แล้วก็เราก็ตัดจากวงกลมมาค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ได้ 25 แล้วค่อยบวกไปสัก 5-6 เซนติเมตรนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาด ก็ตัดออกมาทั้งหมดทำสองวงกลมมาค่ะ 2 แขน รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ